สวัสดีครับทุกคน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณวิเชียรได้ไปประสบพบเจอมานะครับ เมื่อปี สองห้าสี่ศูนย์ เนี่ย คุณวิเชียรยังเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยรามคำแหง และได้มีโอกาสทำกิจกรรมออกค่ายอาสาพัฒนาชนบทที่บ้านหนองยาว ตำบลชัยพร อำเภอบึงกาฬ จังหวัดหนองคาย การออกค่ายครั้งนี้มีจุดประสงค์ก็เพื่อสร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้กับหมู่บ้าน ทันทีที่คุณวิเชียรและคณะไปถึงพื้นที่ออกค่ายก็ยอมรับว่าหมู่บ้านแห่งนี้วิวสวยมาก เพราะว่ารอบหมู่บ้านนั้นมีหนองน้ำขนาดใหญ่ล้อมหมู่บ้านไว้เกือบรอบ ถัดออกไปก็จะมีเทือกเขากั้นไว้ข้างหลัง สอบถามชาวบ้านในพื้นที่ก็ได้ความว่าเทือกที่ว่านี้เขาเรียกภูทอก เมื่อมีเวลาว่างจากการทำกิจกรรม คุณวิเชียรก็มักจะหาโอกาสพูดคุยกับผู้ใหญ่สูงยืนยาวซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน ท่านบอกว่าที่ภูทอกนี้มีน้ำตกอยู่หลายแห่ง แต่ละแห่งก็ล้วนแต่มีความงามที่แตกต่างกันออกไป ถ้าจะไปเที่ยวชมก็ต้องพายเรือข้ามหนองน้ำไป เพราะถ้าจะไปทางรถยนต์มันจะเสียเวลาเนื่องจากต้องอ้อมไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง แล้วผู้ใหญ่ก็บอกอีกว่า พ่อจะบอกอะไรลูกๆไว้อย่างหนึ่งนะ ถ้าจะไปเที่ยวน้ำตกที่ภูทอกนะ ขออย่าให้พวกลูกๆทำอะไรพิเรนทร์เด็ดขาด โดยเฉพาะที่น้ำตกตากลม คนที่นั่นเขาเชื่อว่าเจ้าที่ท่านแรง ผู้ใหญ่ก็เอ่ยเตือนทุกคนด้วยความเมตตาและเป็นห่วงเหมือนกับเป็นลูกเป็นหลาน คุณวิเชียรก็ถามว่าเจ้าที่แรงเป็นยังไงครับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็บอกว่าเอาอย่างนี้ ก่อนที่พ่อจะเล่าต่อพ่อเขาถามอะไรลูกๆก่อนได้ไหมล่ะ พวกลูกๆเชื่อความลี้ลับของป่าแค่ไหนล่ะ ผู้ใหญ่บ้านพูดเพื่อหยั่งเชิง ทุกคนก็ได้แต่เงียบไม่ได้พูดอะไรต่อ ผู้ใหญ่จึงบอกว่า ป่าเขาลำไพมันมีเรื่องลี้ลับอยู่มากมาย ที่พวกเราทั้งหลายไม่สามารถจะหาเหตุผลมาอธิบายได้ เมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีก่อนที่พวกเราจะมาเนี่ย ได้มีนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคหนึ่งในจังหวัดหนองคาย เข้ามาตั้งแคมป์พักแรมลูกเสือบริเวณน้ำตกตากลม เขาบอกว่าเขาจะใช้เวลาในการตั้งแคมป์เป็นเวลาสามวันสองคืน ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังว่าระหว่างที่ตั้งแคมป์อยู่ก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายตามภาษาของพวกออกค่าย ซึ่งคนที่วุ่นที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นคณะอาจารย์ผู้ควบคุม ความวุ่นวายมีมากซะจนทำให้คณะอาจารย์ลืมที่จะบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง เกี่ยวกับการขออนุญาตใช้สถานที่แห่งนั้น จนกระทั่งเวลาผ่านไปย่างเข้าวันที่สองของการพักแรม วันที่สองนี้เองที่พวกนักศึกษามีกิจกรรมการเดินทางไกล ซึ่งจุดประสงค์ของการเดินทางไกลเนี่ย ก็เพื่อให้นักศึกษารู้จักการใช้ชีวิตในการเดินป่าแล้วก็ฝึกการทำงานเป็นทีม การเดินทางไกลของพวกนักศึกษาจะเดินไปเป็นกลุ่ม โดยจะแบ่งกลุ่มละสิบคน เมื่อปล่อยตัวไปจำนวนเท่าไหร่ ตอนเข้าจุดเช็คยอดครั้งสุดท้ายก็ต้องมีจำนวนเท่านั้นด้วย การปล่อยตัวก็ใช่ว่าจะไปทั่วทีเดียวหมดทั้งหมู่ครับ ต้องปล่อยตัว สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต่อหมู่เลยทีเดียว เนื่องจากเมื่อปล่อยแบบติดๆกันก็อาจจะเดินไปทับเส้นทางกับอีกกลุ่มได้ ทำให้เกิดความยุ่งยากในการเช็คตัว ที่สำคัญพวกนักศึกษาก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการฝึกในครั้งนี้ พวกนักศึกษาในคราวนั้นมีจำนวนเกือบ สองร้อย คน ดังนั้นการปล่อยตัวก็ทำให้เกิดความล่าช้า กลุ่มสุดท้ายที่ถูกปล่อยตัวออกไปก็เกือบสี่โมงเย็นเข้าไปแล้ว นั่นก็หมายความว่ากว่ากลุ่มสุดท้ายจะไปถึงจุดเช็คตัวก็คงจะมืดค่ำพอดี แล้วก็จริงอย่างที่พวกคณะครูได้คาดการไว้ กลุ่มสุดท้ายเข้าถึงจุดเช็คตัวเกือบจะสองทุ่มเข้าไปแล้ว แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ปัญหาใหญ่ของคณะครูเหล่านี้ก็คือการหายตัวไปของนักศึกษาคนหนึ่ง ความชุลมุนวุ่นวายก็เกิดกับพวกตั้งแคมป์ทันที ทั้งหมดออกไปหาผู้ที่หายไปเป็นการใหญ่ ไฟฉายหลายสิบกระบอกถูกส่องไปทั่วบริเวณที่มีการเดินทาง ขณะที่บางคนก็ตะโกนเรียกชื่อนักศึกษาคนนั้นกึ่งก้องไปทั่วทั้งป่าในยามค่ำคืน แม้เวลาจะผ่านไปแล้วเกือบสามชั่วโมง แต่ก็ยังไม่เห็นวี่แววจะเจอนักศึกษาคนนี้เลย เกือบทุกตารางนิ้วของพื้นที่โดนค้นหมด บางคนให้ความเห็นว่าในน้ำก็ควรที่จะลงไปสำรวจด้วย เพื่อจะเกิดอุบัติเหตุบางอย่างขึ้นกับเด็กคนนี้ ซึ่งหลายคนก็เห็นด้วย การสำรวจตามหาตัวเด็กที่หายไปบริเวณที่น้ำตกก็เกิดขึ้น ถึงจะใช้ความพยายามเท่าไหร่ก็ยังไม่เจอตัวเด็กนักเรียนที่หายไป หลายคนก็นั่งทรุดตัวลงที่พื้นดินด้วยความอ่อนล้า ครูที่เป็นผู้หญิงบางคนถึงกับร้องไห้ด้วยความท้อแท้ ส่วนพวกที่ลงไปหาในน้ำก็มานั่งผิงไฟเพื่อลดความหนาวเหน็บ ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบ ทำไมทางคณะครูจึงไม่ไปขอความช่วยเหลือจากคนในหมู่บ้าน อาจจะเป็นเพราะว่ากำลังชุลมุนวุ่นวายอยู่กับเด็กที่หายไปอย่างเดียว บังเอิญเรื่องก็ได้ล่วงรู้ไปถึงหูของผู้ใหญ่ ซึ่งมีคนในหมู่บ้านขึ้นไปหาของป่าบนภูทอกไปเจอกันเข้าแล้วก็ไปบอกผู้ใหญ่ ว่าเกิดเรื่องเด็กหายขึ้นบนภูเขา พอผู้ใหญ่บ้านรู้เรื่องเข้าก็รีบจัดแจงคนให้ขึ้นไปบนภูทอกทันที ถึงแม้จะเป็นเวลามืดค่ำก็ตาม มีบางสิ่งบางอย่างที่ท่านจะไม่ลืมนำติดตัวไปก็คือเครื่องเซ่นไหว้เจ้าที่ พ่อผู้ใหญ่บอกว่าพอท่านไปถึงที่เกิดเหตุหลายคนก็มองท่านอย่างงงๆ แต่ท่านก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรกับคนพวกนั้นมากนัก เพราะความกังวลใจในเรื่องเด็กที่หายไปนั้นมีมากกว่า พอไปถึงน้ำตกตากลมพ่อผู้ใหญ่ก็ทำพิธีเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เพื่อขอขมาลาโทษในเรื่องที่นักศึกษาพวกนี้อาจจะล่วงเกินท่านไปบ้าง พ่อจะมัวโอเออยู่ไม่ได้เพราะทุกอย่างอาจจะสายเกินแก้ พอพ่อผู้ใหญ่ทำบวงสรวงเสร็จยังไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำก็เกิดลมกรรโชกขึ้นอย่างแรงบริเวณนั้น มันแรงจนทำให้เทียนที่จุดทำพิธีดับหมด พอเทียนดับและพอทำท่าจะจุดขึ้นใหม่เนี่ย สายตาของผู้ใหญ่ก็ไปเจอกับใครคนหนึ่งเดินตะคุ่มตะคุ่มฝ่าความมืดออกมาจากโขดหินบริเวณน้ำตก เนื่องจากพ่อผู้ใหญ่เห็นเป็นคนแรกก็เลยตะโกนสั่งให้คนที่มีไฟฉายส่องไปอย่างล่างที่เห็นอยู่ตรงหน้า พอไฟฉายถูกส่องไป ทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นก็ร้องเฮ่ออกมาด้วยความดีใจ เพราะร่างที่เห็นคือเด็กนักศึกษาที่หายตัวไปได้กลับมาแล้ว จากการที่พ่อผู้ใหญ่ได้สอบถามนักศึกษาคนนี้ว่าไปทำอะไรมา เขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่กำลังเดินป่าอยู่กับกลุ่มของเขา เมื่อผ่านบริเวณหน้าน้ำตกเขาก็เห็นชายแก่นุ่งขาวห่มขาว ผมสีขาวโพลน เดินออกมาจากหลังโขดหิน แล้วชายแก่คนนี้ก็เรียกเขาเข้าไปคุยด้วย เขาก็ลังเลอยู่พักหนึ่งว่าจะบอกเพื่อนในกลุ่มดีหรือเปล่า แต่พอหันไปดูพวกเพื่อนๆกลับพบว่าพวกเพื่อนๆได้หายตัวกันไปหมดแล้ว ก็เลยตัดสินใจอยู่คุยกับคนแก่แปลกหน้าอย่างไม่รู้สึกกลัว คนแก่คนนั้นเล่าให้นักศึกษาฟังว่าแกอยู่ที่นี่มานานแล้ว เวลาที่ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็มักจะแวะมาบอกแกทุกครั้งไป ก็มีแต่นักศึกษาเทคนิคงวดนี้เท่านั้นแหละ ที่ไม่เคยบอกกล่าวให้แกได้รับรู้ ชายแก่คนที่ว่านี้ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองอะไร ก่อนที่นักศึกษาคนนี้จะขอตัวกลับก็เป็นจังหวะที่พ่อผู้ใหญ่ทำพิธีเซ่นไหว้พอดี ชายแก่ก็ยังสั่งให้เด็กคนนี้ไปบอกกับพวกคณะครูว่า ทีหลังจะทำอะไรก็บอกให้รู้เรื่องซะบ้าง ไม่ใช่นึกว่าจะทำอะไรก็ทำตามอำเภอใจตัวเอง เด็กคนนั้นยังบอกกับพ่อผู้ใหญ่อีกว่า ตอนที่นั่งคุยอยู่กับคนแก่ข้างก้อนหินก็เห็นทุกคนตลอดเวลา แต่ไม่รู้ว่ามีอะไรมาดลใจไม่ให้เขาออกมาจากหลังโขดหิน พ่อผู้ใหญ่คิดว่าชายแก่คนนั้นน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางมากกว่า เขามาปรากฏตัวให้เห็นเขาไม่ได้หวังจะมาทำร้ายใครหรอก แต่เขามาเพื่อจะบอกเตือนให้รู้ถึงความไม่รอบคอบของคนที่มาเยือนสถานที่นี้เท่านั้นเอง พ่อผู้ใหญ่แกก็เตือนสติอาจารย์ที่นั่งหน้าสลอนกันอยู่ที่นั่น และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และหลังจากฟังจบเนี่ยทุกคนมีความรู้สึกอย่างไร เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ